สวัสดีจ้าพี่น้องมาแปลงปลาร้านำแม่มิลาจ้าแม่มิลาสิพาแปลงปลาร้าปลาซิวเนาะจ้ะเนาะ อันยายก็เฮ็ดได้3 เดือนแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะยายเฮ็ดปลาร้าปลาซิวได้3 เดือนแล้ว มาแปลงกันจ้ะ อันมีพี่น้องถามมาทั้งอัน แปลงปลาร้าปลาใหญ่ๆเนาะปลาขาวที่ยายแปลงเนาะพี่น้องก็ถามมาว่าใส่น้ำปลาร้าอีหยังยายก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ตำบักหุ่งเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง มันเป็นแล้วเด้อจ้ะเนี่ยปลาซิวน้อยมันสิเป็นไวนะจ้ะเนาะ มันสิเป็นไวกว่าปลาขาวใหญ่เฮาจ้ะ ปลาซิวโลครึ่งจ้ะยายซื้อมาโลครึ่ง3 เดือนนี่กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง มันเป็นปลาน้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะงามงามยายเฮ็ดอันวิธีทำไว้อยู่ยายบ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้องยายตอนยายเฮ็ดยายเฮ็ดคลิปอยู่แต่ยายบ่ได้เอาลง บ่ได้เอาวิดีโอลงบ่ได้เอาคลิปลงนะพี่น้องเนาะมาแปลงให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ แปลงจังใดพี่น้องถามมาหลายหลายจ้ะทางอันปลาร้าสูตรปลาร้ายายเนาะปลาร้าตัวใหญ่น่ะ นี่ละจ้ะ ใส่มันหวานนะมันนัวจ้ะเนาะหวานมันจะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงจ้ะ อันเพิ่นถามมาก็ว่ายายใส่ไอ้ปลาร้าอะไรว่าซั่นเนาะ ใส่ปลาร้าใส่ตำบักหุ่งเฮาจ้ะน้ำปลาร้า นี่ใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้หอมๆข้าวคั่วคั่วเองได้จ้ะพี่น้อง อัน ปกติแล้วเราก็ไปคั่วน้ำตาลทรายแดงนะจ้ะคั่วน้ำตาลทรายแดงกะต้มน้ำเกลือปรุงลงให้เย็นเราก็มาปรุงเนาะจ้ะเนาะสมัยนี้มันมีปลาร้าต้มนะจ้ะ มันมีปลาร้าต้มใส่ตำบักหุ่งเราก็ใส่น้ำปลาร้านี่ล่ะจ้ะ พี่น้องก็ถามมาว่าใส่ผงชูรสบ่บ่จ้ะยายบ่ใส่จักเที่ยผงชูรสอะ มันนัวแล้วจ้ะเพราะว่าข้าวคั่วเรา มันอันเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะมันสิแซ่บจ้ะ นี่แหละจ้ะสูตรอัน ปรุงปลาร้าให้แซ่บก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ปลาร้าปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะแซ่บๆอันนี้เป็นแล้วจ้ะกินได้เลยนี่จ้ะยายก็สิเฮ็ดน้ำพริกเด้อจ้ะพี่น้อง ยายสิเฮ็ดน้ำพริกกินกับบักม่วงจ้ะยายไปซื้อบักม่วงมา5 โลโลละ10 บาทเนาะจ้ะเนาะบักม่วงโชคอนันต์เนาะบักม่วง3ฤดูบักม่วงนอกฤดูเพิ่นล่ะจ้ะยายก็ซื้อมา5 โลเพิ่นขายโลละ10 บาทจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาชมที่เข้ามาคอมเมนต์แม่มิลล่าพาทัวร์วิธีทำปลาร้าหลายๆหลายๆคลิป ปลาร้าใหญ่เนาะจ้ะเนาะยายเฮ็ดไว้หลายๆเด้อจ้ะผู้ใดอยากเฮ็ดก็เข้าไปชมเบิ่งแต่ว่าตอนเฮ็ดปลาซิวนี่ก็เฮ็ดคือกันล่ะจ้ะเฮ็ดคือกันกับปลาร้าใหญ่เฮานี่ล่ะ ยายก็แช่น้ำเกลือ3 ชั่วโมงนึงอันนี้มันเป็นตัวน้อยเนาะเป็นปลาซิวน้อยแช่น้ำเกลือ3 ชั่วโมงถ้าเป็นปลาขาวใหญ่ยายก็แช่ไว้คืนหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แซ่บบ่เด้อจ้ะนี่แดงคืนอยู่เนาะ แม่มิลล่าเฮ็ดปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง ย่องเจ้าของเนาะแซ่บ นัว สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้กันนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า